สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ตอนรับนะครับช่องลุ่มสัพยนาอีสานนิวเพจอีสานนิวเพจลุ่มสัพยนาวันนี้พาคุณชมมาตามเลขเลขทำาุญีอุทิศส่วนบุญกุศลให้แม่นีสิริดีนะครับแม่ของเอสเองนะครับวันนี้เป็นวันเบนนะบันวันซาหรือวันเบนนะครับวันนี้มาทําบุญนะครับในมนต์พระมาสวดนะครับวันนี้จะมีตัวเลขดูว่าเลขตัวไหนนะครับงวดปีที่แล้วไม่ให้ตรงๆงนะครับ ปีนี้แม่จะให้ตัวนายโรลุนลูนะครับเลขแม่นีสิรีดีนะครับวันเบนนะครับอันนี้พระพระสวดนะครับก็ตรงนี้ก็จะสวดด้วยกันสองสามเจ้าภาพนะครับเนี่ยสองเจ้าภาพก็ทุกที่นะครับเป็นวันเบนเดือกเอฟซีนะครับตัวนี้กพ่อของเอ็นะครับพ่อเฮงสรีดีนะท่านก็ยุกแปดสิบจะเก้าสิบแล้วครับอันนี้พ่อของเอ็ดในเอฟซีนะครับ แต่แม่ทันเสียไปแล้วตั้งแต่ปีปีที่แล้วนะครับปีสองปีแล้วครับแม่นิสีรีดีนะครับ Namang saranang kacami, tiyang pisang kang saranang kacami, tiyang pisang kang saranang kacami, tiyang pisutang saranang kacami, tiyang pisutang saranang kacami, tiyang pisamang saranang kacami, tiyang pisamang saranang kacami, tiyang pisang kang saranang kacami, tiyang pisang kang वेरमणी सिखा पथम समाधिया मैं मे शिखा पथम समाधिया मैं समाधिया मैं अखिलिया मैं गा में सुमिचा चरा वेरमणि शिखा मणि शिखा पथंग मेर या मचाज ते ले नो กสัมปทาปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามีตติยามัิสัตตาประจักกชาติกาเทสิต,ตุธรรมานุกรรมปิมางปะชาวนโมตุสรมาดประเพณีบ้านเรานะครับที่นี่เวลาพระสวดก็จะมีการเส้นไหว้นะครับแต่ที่อื่นก็จะเส้นไหว้โกรธพระสวดนะครับแต่นี้พระสวดด้วยเส้นไหว้ด้วยนะครับ

หนึ่งหกนะครับบิบสีหนึ่งหกนะครับเลขเคยด,ดูว่าหนึ่งหกอะไรนะครับรมาแล้วบโคลมแล้วกลมๆเหมือนกับปเป็ดว่าี่ถ้าไม่เป็ดก็ศูนย์หรือเก้านี่แหละอ่ะ ปบปบป๊ลล็ดแปดออันนี้ผ6หนึ่งนปนะครับโอ้เลขออหนึ่ง8แปดหนึ่งหกปะครับหนึ่งหกแปเอีน่งหกแปดนะเลขเลขหนึ่งตุลาคมสองพันยกสดะเลขเม่นี้ปีนี้นะครับให้หนึปเด้อนะครับทุกท่านทุกคนครับเป็ 8, นแนวทางครับหนึป หนึ่งหกแปดนะครับหนึ่งหกแปด สังฆะเตสังเถลิกขะตะเกโสตวาภะมาโส Nông อะนิสสิตะสังฆัง อนนนนัี่วัดบ้านตาเตรรวัดปราชาพัฒนารามนะครับเอซี วัดประชาพัฒนารามบ้านตะตะเตีวโคกสงา่าทัำดัดโคกหอมนะครับจะมีสามูมบ้านสีู่มบ้านในการนนะัที่วัดโดยกันแล้วก็จะเป็นตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับพระปีนี้ก็เยอะอยู่นะครับน่าจะเกือบ10รูปวัดประชาพัฒนารามเป็นวัดกวเก่าแก่นะครับแต่ยังไม่มีอุโบสถ 예. <laughs> นึ่งหปดไกมเลยนึนี่เต็มนึกปดเกห้ำด้ะเมะหกเจ็ดะตัตัวงได้พอฮ่่า สมบัติลูกโต้วยกับบ้านเราเพราะให้เราเราเพราะให้สมบัติลูกโต้วยครับก็งานก็รับรับพรก็เสร็จพิธีนะครับม่อนรับมอนอ้าพี่นี่เอานะนักบินมันโต้ยอันเด็กตรวจน้ำเอ็นซีนะครับรับพรด้วยกันเด้อขอให้ทุกคนได้พรและคอยถูกเลขถูกหวยทำรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ ท่บริเวณทีางคงเอวเมวยตัวทีนางเปตานางอุปัตติปีติที่ตังปฏิตัตุมหังที่พเมวาสุนิตตุสัตปุรนตสังกภาจันโทตัวท่ตาโยยะกเรามาสรุปตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งในการก่อนจบนะครับตัวเลขหนึนะครับตัวเลขมัหนู โอ้หน MM MM ah> ึ่งหกแปดนโอ้ยัตตัวอึนั่นนหน่งะเลซเหรอฮกบซก็ห้าหนึะนกแต่บีอนตินึ่งห้าปดโอตังกะก่อนตังวาคาาตกตตาท่มูตามังนามัสสามิ หเอนเอหนูาหน้า็น้หนึ่งห้าแปดหนึ่าแปดหกเปนหกห้าก็ได้เยหบับาคนเห็นหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าแปดหน่งห้นึ่การอหกห้าบบอมะบมห้ากหกาบ่เป็นยงนี้นะปชัดๆ หกหรือห้าเนี่ยดูซิห5้าห้าแปดหนึ่งห้าแปดหนึ่งกะหห้เต้ยนน่หห้ามเต้ยนน่หาเอเออหแปต่กอนเห็นหกแต่กอนเล่นเลนเลยต่กอนเห็นหกแปดป็นเป็นหเลยเปลี่ยนเป็นห้าเปลี่ยนเป็นหเปลนหาหมดตลอดอ๋อ